William Calley จูเนียร์เป็นอดีตนายทหารกองทัพบกสหรัฐ ที่ถูกจดจำในฐานะบุคคลสำคัญในโศกนาฏกรรมหมีลาย หรือว่า My Lai Massacre ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจที่สุดของสงครามเวียดนาม เกิดอะไรขึ้น ในวันที่ สิบหก มีนาคม หนึ่งเก้าหกแปด กองร้อยของแคลลี่ ในฐานะผู้หมวด ได้เข้าสู่หมู่บ้านหมีลายประเทศเวียดนามใต้ โดยคาดว่าจะพบและปะทะกับกองกำลังเวียดกง แทนที่จะเป็นเช่นนั้น พวกเขากลับพบแต่พลเรือนที่ไม่มีอาวุธ เช่นผู้หญิง เด็กและคนชรา ภายใต้คำสั่งที่คลุมเครือและท่ามกลางความสับสนและความตึงเครียด กองกำลังของสหรัฐได้ก่อเหตุสังหารหมู่พลเรือนเวียดนามอย่างโหดร้ายทารุณ มีผู้เสียชีวิตระหว่าง สามร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง ห้าร้อยสี่ คน ผลที่ตามมา เหตุการณ์นี้ถูกปกปิดไว้เป็นเวลามากกว่าหนึ่งปี ก่อนจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ